ฝันเห็นดวงดาวสว่างสุกใสบนท้องฟ้า คำทำนาย ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะราบรื่น จะมีคนเดินทางไกลมาหาและมอบโชคลาภให้คุณ ถ้าเป็นหญิงชายที่เป็นโสดฝันจะได้พบเนื้อคู่ที่พึงพอใจ แต่ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วฝันจะได้บุตรหรือได้โชคลาภจากการเสี่ยง ดวงความรักสำหรับคนโสด หากยังไม่มีใคร คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ทั้งเขาและคุณใจตรงกันแน่นอน หากคนที่คบกันอยู่แล้ว ช่วงนี้กำลัง in love กันสุดๆ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว อาจจะได้รับข่าวดีเป็นพยานความรักของคุณทั้งสอง ดวงการงานการเงิน ช่วงนี้หน้าที่การงานจะไปได้ดี อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นได้ แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายบ้าง อย่าใช้เงินเกินตัวเด็ดขาด เลขเด็ดเลขมงคล 29 39 298 399 389